ฮัลโหล สวัสดี เริ่มต้นปีใหม่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะเป็นทริปหนีพ่อเที่ยวนะคะ ดูจากสีหน้าของคุณพ่อหนูนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปบ้านปากลาตะวันออกสุดในสยามนะ ก็ว่าสิไปหาพ่อใหญ่ดอนนะคะ เพิ่นสิพาไปไสบุกับบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าฮู้ว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านปากลา อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นตะวันออกสุดในสยาม สักก็ขอพ่อฉันไปนะคะ แต่พอพ่อฉันก็แบบมันหน้าบึ้งขึงอยู่นะคะ แต่ฉันก็ไปคือเก่าค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮานัดหมู่นะคะ ขวัญจิ คนที่เคยไปย่างป่านำกันนะคะ จากเพจ คนที่เคยย่างป่านำกัน นัดอยู่ปั๊ม ปตท. เดี๋ยวเฮาออกไปแล้วก็ออกไปเจอ พี่น้องเพิ่นก็แบบม่วนแซวกันอยู่ แต่ว่าสักก็ไปคือเก่าค่ะ โอเคค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะ เราจะไปบ้านปากลา ตำบลโพธิ์กลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีกันนะคะ ด้วยเจ้าสองล้อมอไซค์ แล้ววันนี้นะ เราก็นัดขวัญจิไว้นะ ขวัญจิคนเดิมก็คือคนที่ไปเดินป่ากับเราที่เขาหลวงแล้วก็ม่อนจองนะคะ เป็นคนอุบลคือกันเนาะ เราก็เลยแบบ ไม่มีอะไรก็เลยแบบว่านานๆทีกลับบ้านก็เลยนัดเพื่อนมา ไอ้ขวัญจิ แต่เอมาถึงแล้วนะคะทุกคน แล้วเฮานัดพ้อกันอยู่ปั๊ม ปตท. สว่างวีระวงศ์ เฮ้ย เราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้ววะ <laughs> ไม่ได้เจอนางมาเป็นปีแล้วเด้อทุกคน ไหนรถ เฮ้ย ยอด ไม่เจอกันเป็นปี แต่ว่าของแบบว่าครบเซตคือเก่านะคะ เราจะไปด้วยสองล้อนี้เด้อ แต่วันนี้เหมือนคนเที่ยวเยอะเนาะ โอเค เดี๋ยวจากนี้ไปเราจะไปพิบูลแล้วก็โขงเจียม ใช้เวลาประมาณน่าจะ 2 ชั่วโมงได้นะ เดี๋ยวไปฮอดว่าเฮาสิพาแวะไสละกันเนาะ โอเค ลุยกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะก็จอดรอขวัญจิ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะลองโทรดูนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ อยู่ที่พิบูลมังสาหารรถติดยาวมาก ไม่รู้ว่าใครมาเด้อ จะอีหยังดอกรถติดพี่น้อง เดี๋ยวโทรหาขวัญจีก่อนจ้ามันหอดใส่ละ ไอ้รับสงสัยขับรถอยู่ เอาไงดีวะ เราจะไปต่อหรือว่าเราจะรอมันอยู่ตรงนี้ มันรอลาค่ะทุกคน เดี๋ยวหานางจะข่าวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวหานางอยู่หนาโรงพยาบาลละกัน หาอยู่ตรงนี้แหละ วันนี้รถติดเด้อ ติดโพดติดโพดไหมจะไผมาเนาะ อันนี้เป็นวัดนะ เรารอขวัญจีอยู่ตรงนี้นะ มาแล้วจ้า เป็นไงรถติดปะ
ติด
มันติดอะไรใครมาวะ
ไม่เขาแบ่งทีละฝั่งไง ให้สะพาน
ไม่รู้เหมือนมันโบกเหมือนใครมาหรือว่าเขาไปเที่ยวไหนกันน่ะ
เขามาจาก
ฮะ เขาลงแวะแก่งสะพือเหรอ
ไม่เขาสะพานนะเขาให้วิ่งสองเลนเขาให้สลับกัน
เออใช่อยู่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ฉันมามันเหมือนแบบโบกให้ใครไม่รู้ว่าใครมาเหมือนมันปิดถนนน่ะ
รถนั่นไงรถฝั่งรถของ
อีก1 ชั่วโมงเราถึงจะถึงบ้านปากลา เดี๋ยวเราอาจจะแวะโขงเจียมกันก่อนเด้อ
ไปเติมน้ำมันด้วยเลยจุดเดียว
เออแวะเติมน้ำมัน เราเข้าไปในโขงเจียมปะ
จะเข้า
เก่าปั๊มน้ำมันอยู่ไหนอะ
น้ำมันอยู่ตรงทางไปผาแต้มนะปั๊มพีทีน่ะ
อ๋อ แล้วเราจะซื้ออะไรอีกไหม
เดี๋ยวจะแวะโลตัสกันนะ ที่โรงเรียนมีอยู่
ไม่รู้ โลตัสมันอยู่ไหน เดี๋ยวเข้าไปข้างในอำเภอเผื่อมีตลาดสด เดี๋ยวเราเข้าไปในอำเภอกัน เดี๋ยวเราแวะตลาดซื้อของไปเฮ็ดกินยามมื้อแลงนะคะ เป็นตลาดโขงเจียมตลาดน้อยๆแต่เราบ่รู้ว่ามันสิมีหยังบ่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งถ้าบ่ซั้นเราก็สิซื้อแบบสำเร็จรูปแล้วไปอุ่นเอาเก๋ๆทำซอสนี่นะ ว่าเราว่าเราสิซื้อหมูไปย่างแต่เราก็บ่รู้ว่ามันมีบ่มีนะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นตลาดแบบ ตลาดวายแล้วไหม เราว่าบ่มีว่ะ มีอยู่หมูกระทะ มีอยู่หมูกระทะ ไหนบ่แม่นดอก ป๊าเจอร้านขายหมูแล้ว
อันไหนค่ะ
เอาแบบไหนอะ เอาแบบไหนอะ
เอาอะไรนะ
ไปย่างนะ
สามชั้นบด
ฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพักกินข้าวก่อนนะคะ ที่ครัวฟ้าใส เมนูปลาโขงนะ ต้องมากินที่นี่ที่เดียว ที่ริมแม่น้ำโขง และที่นี่นะคะ ครัวฟ้าใสเขามีโฮมสเตย์ด้วยนะ มีอยู่ประมาณ 1 2 2 3 นะคะวิวโขง คือเลิศมาก ตื่นเช้ามาเราจะเห็นแม่น้ำโขงนะจ๊ะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวนะทุกคนค่ะ
เชิญพักผ่อนได้ตามสบายนะครับ
กินข้าวนี่นั่งตรงไหนได้บ้างคะ
อ๋อ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกินข้าว
โอเคค่ะ
ถ้าจะพักผ่อนก็นอนตามใต้ถุนบ้านตรงเปได้เลย
โอ้โอเคค่ะ พี่เขาบอกว่าเราจะพักผ่อนนอนได้ตามสบาย
ลูกค้าที่จองไว้จะมาพักก็จะมาค่ำๆนู่นแหละครับ
อ๋อค่ะ อันนี้คืนละเท่าไหร่คะพี่
คืนละ300
เป็นบ้านเป็นหลังเลย
ใช่ขึ้นไปดูได้นะครับ ว่าน่าอยู่ไหมน่านอนไหมดูได้เดี๋ยวคราวหน้ามาเผื่อได้พัก
ได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวขวัญ พาไปดูนะคะ ก็คือ ฟ้าใสโฮมสเตย์นะ เขาบอกว่า คืนละ300 บาท เฮ้ย แบบถือเด้อ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ขออนุญาตพี่เขาแล้วเด้อ ทุกคน เฮ้ย มีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ เป็นบ้านแบบอีสานแหมคือดีเด้อ ฉันก็บ่ได้พักดอกแต่ว่า ฉันก็ขอเขามาเบิ่งนะคะ เธอ300คือดีน่ะ ตื่นเช้ามาก็จะเห็น แม่น้ำโขงนะคะ เพิ่นบอกว่ากางเต็นท์ก็อยากกางก็กางได้เพิ่นว่า ฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาวนะคะ ดีไหมขวัญจิเลิศเนาะ เอาปิดไปให้เพิ่นที่เก่าก่อน ไปกินข้าวกันค่ะหิวข้าว มีข้าวบาแบบนี้
มันเย็นล้วน
อากาศเย็นดีมากเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไป กินข้าวกัน มีหลังใหญ่หลังน้อย นี่นะคะทุกคนเฮาแวะกินข้าวริมโขงนะคะ โดยครัวฟ้าใส อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนปลา ของมากินอยู่โขงเท่านั้นคือมีอยู่โขงนะคะ ลาบปลาคังต้มปลาคัง แต่ว่าเพิ่นว่าปลาคังมันเบิดเนาะเพิ่นเลยเอาปลาอิหยังเกาะ ปลาแข่ให้นะคะ ปลาโขงเลยพี่น้อง แซ่บๆแล้วก็ตำลาว กินแล้วเราจะเดินทางต่อไปบ้านปากลาอีก15กิโลค่ะจากนี้ ฝากกินฝากไปดีกว่ามันสิค่ำ นี่ค่ะทุกคนนี่คือเนื้อปลาปลาคัง นะคะ เป็นปลาโขงแซ่บมากเลย เรามาถึงบ้านผู้ใหญ่ดอนแล้วนะคะ อันนี้เป็นบ้านผู้ใหญ่ดอน แต่ว่า พ่อใหญ่ดอนบ่อยู่ เพิ่นว่า แต่อากาศในหมู่บ้านขับรถเข้ามาก็คือแบบ ยังเป็นแบบป่าอยู่ อากาศเริ่มเย็นนะคะตกเย็น สุดยอดเลยอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราถามคนที่จะพาเราไปหม้องกางเต็นท์นะคะ โอเค มาถึงแล้วนะทุกคน อันนี้เป็น สวนของผู้ใหญ่ดอนใช่ไหมคะ
ค่ะสวนของผู้ใหญ่ดอนค่ะ
เอ้ยวันนี้เรามีเพื่อนบ้าน อันนี้คือกลางตรงไหนได้บ้างอะ
กลางที่หาดทรายค่ะ
หาดทรายข้างล่างใช่ไหม
ริมน้ำเลยค่ะ
อ๋อริมน้ำ
ข้างล่างเลยค่ะ
ข้างล่างเลยเนาะ อันนี้พี่ดูแลที่นี่ใช่ไหมคะ
เป็น ลูกหลานของผู้ใหญ่ค่ะ
อ๋อลูกหลานผู้ใหญ่
ค่ะ
โอเค
วิ่งเข้ามา
เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ข้างล่างนะคะ ตรงริมหาดทราย น่าจะกว้างเด้อทุกคน ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวเด้อ แมนบ่แมน
แมนค่ะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวค่ะ
<laughs> อ๋อฝั่งลาว เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บของกันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างแต่ว่าวิว คืนนี้น่าจะลม ต้องเดินตามแม่ขึ้นไปข้างล่าง แม่ก็หอบเสาไป เข้ามาหอดคำ ไม่ยังดอกเขาไปนอนเล่นอยู่ไอ้ อยู่ครัวฟ้าใสโดนโพด เป็นวิวที่ใส่ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่า เขาเนี่ยเห็นแกงหินฝั่งลาวแล้วก็มีแกงหินฝั่งไทยเดี๋ยวขวัญเนี่ยสิแม่เพิ่นพาไป นั่งเรือนะคะ ไป เบิ่งแกง อีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปถ่ายรูปเล่น ก่อนเราจะสิมากางเต็นท์ <laughs> ปาด เป็นหยังบ่ล่ะแม่
ลวดขาดจ้ะ
เปิดค่ะไปได้บ่คะ ลูกกับของหลายกันเดี๋ยวหนูมาถือซอย
โอ้ลวดหน่อย ลวดหน่อย
เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึง ดูที่กางเต็นท์ก่อนนะคะ
ไป อันนี้นะคะ เราพาขวัญจีไปล่องเรือ พอมื้อเสาร์เขาสิมาแต่เสาร์เพราะมันไกลแฮงเขาย่านกลับโคราชบ่ทันนะคะ ก็เลยว่าเพื่อจะพาไปเบิ่งแก่งหินนะคะ เดี๋ยวค่าเรือคนละ100 บาทเท่านั้น โอเค
ยะพือเพิ่นว่า มันแต่ก่อนนะคะถ้าน้ำลดนะคะหม้องหั้นน่ะมันจะเป็น อ่างแล้วเป็นอ่างเป็นหยังก่อนเพิ่นว่ามันเป็นแก่งเพราะมันเป็นหินอยู่หั้นเนาะอยู่ตรงกลางอันนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นแม่น้ำโขงนะคะ แม่น้ำโขงคือสิเป็นแก่งหินประมาณนี้เด้อเดี๋ยวขอสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ ตรงกลางนะคะ ฝั่งที่เราอยู่เนี่ยฝั่งลาวแต่ว่า น่าสิย่างข้ามไปหากันได้เดะ เนาะ มันก็สิเป็นโขดเป็นหินจั่งซี้นะคะทุกคน เพิ่นเอิ้นว่าแก่งยะพือยะพือ แต่น้ำไหลแรงแรงอยู่เป็นตาย้านแต่ว่าอากาศเย็น ดี เดี๋ยว ถ่ายรูปวิวไปให้เบิ่งดีกว่าเนาะ ค่ะ ไปนะครับ ผู้ใหญ่อาสามา
ไม่โล อันนี้โอ้ วังเวงมากเลย เพราะว่าไฟแดง
พ่อหลักทานพ่อซะก่อน ในที่สุดทุกคนเราก็ ไฟติด หรือเปล่า ตอนเช้าค่ะทุกคนก็ตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วเนาะแต่ว่าเพิ่งได้ ตั้งกล้องนะคะ ก็คืออากาศที่นี่นะรวมๆก็สิเล่าให้ฟังนะคะก็คืออากาศหม้องนี้ก็ กลางคืนจะเป็นลมดึกๆมาก็ลมบ่ค่อยมีแล้วก็จะเริ่มเย็นลงนะคะแล้วก็ มันก็เย็นยามมื้อเช้ามาประมาณตี 3ตี 4นี่เริ่มเย็นละ เย็นแรงนำ นะ แล้วก็บ่มีลม แต่ประมาณตี 5 6โมงนี่ก็เพิ่นก็สิแบบ ลุกก็สิมีเรือนะขับผ่าน ไป ไปอิหยังก่อนล่ะไปจับปลาที่เพิ่นดางไว้เนาะที่เพิ่นแบบดักไว้อะค่ะ ก็สิ นั่นล่ะนั่งเรือไปเก็บปลา แล้วก็พระอาทิตย์กำลังขึ้น เดี๋ยวให้ดู ภาพพระอาทิตย์กำลังขึ้นก่อนใครในสยามขึ้นแต่6 โมงแล้วล่ะ แต่ว่าหั้งบ่ โผล่จากนั้นจักเทื่อ เดี๋ยวไปดูวิวกันค่ะ คนเดี๋ยวตอนนี้ก็คือแบบพระอาทิตย์ขึ้นแยงตาแล้วนะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแบบ ฮ้อนเลยบาดนี้
ต้องมาหลบหลังหิน
เออ ขึ้นจนต้องมาหลบหลังหินเพราะว่ามันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวเก็บเต็นท์กันแล้วก็จะกลับ แวะซื้อซาลาเปาพี่บูลแล้ว ก็คงจะกลับเลยแล้วพอจะเตรียมตัวกลับโคราชต่อนะคะ คือแบบทริปนี้ชื่อทริปว่าทริป น้ำบ่อาบทริปอิหยังวะ <laughs> มาแบบ no plan โอ้กะ plan อยู่ดอก plan แค่ว่า จุดมุ่งหมายเราคือตะวันออกสุดในสยามเราก็มาสุดแล้ว นะ
ถ่ายป้าย
ที่ไหนก็ไปมีใจก็พอมาถึงแล้วนะคะ ออกสุดในสยามเหนือสุดก็ไปแล้วเหลือใต้สุดทีนี้ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะลงไปใต้สุดแล้วกันนะ เพราะว่าตรงนี้มันก็ว่าถ้าว่าออกสุดก็ออกสุดดีๆเป็นหมู่บ้านที่อยู่ตะวันออกสุดติดริมโขงนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งลาวติดริมสามารถเสียงหมาเห่า เสียงหมาจากฝั่งลาวเห่าอ้องแอ้งอ้องแอ้งอยู่เนี่ยทั้งแพะทั้งหมานะคะ แล้วก็คนชาวบ้านนี่เพิ่นก็สิมา หาปลา เป็นวิถีชีวิตเช้าๆของอีสานชาวริมโขงนะ แต่ตอนนี้แดดแดดแห้งเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเต็นท์ก่อนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทุกคนเราเก็บ เต็นท์เก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ เมื่อคืนว่าจะแลกของขวัญกัน แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้ เพราะว่าอิหยังวะไอ้มันบ่มีไฟนะคะเสาร์มาเราสิมาแลกของขวัญกับขวัญจีกันโดยการที่เขาบอกว่า ให้เป็นตัวขอไข่เพราะว่ามันก็ชื่อขวัญเราก็ชื่อขวัญนะคะ ให้เป็นตัวขอไข่งบไม่เกิน100 บาทเอาแบบไหนก็ได้นะคะขวัญจีได้อะไรมาให้
ดู ดู ขอไข่ทั้งนั้น
<laughs> ขอไข่โอ้ขวดโอ้
เหล้า
อันจริงถือกล้องดิ อันจีนะคะจะเป็น
ขวดเหล้า
ขวดเหล้า ที่มีเหล้านะคะ มีไข่ลวกโอเคผ่านอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้รวมกันของตกแต่ง
ของตกแต่ง
ของตกแต่ง
อ๋อโอเคนะคะขอบคุณขวัญจีนะคะ <laughs> กูได้เหล้า ชีวิตดีๆนะคะ ส่วนเรานะคะ เราลืมไอตัว ลืมกล่องของขวัญที่โคราช เราเตรียมไว้แล้วนะคะ แต่เราก็จะให้เป็นพวงกุญแจไปก่อนนะคะ ให้กับขวัญจินะคะ พวงกุญแจนะ ไม่ใช่พวงกุญแจ อันนี้ขวัญจิ เป็นพวงกุญแจที่ไหนก็ไปมีใจก็พอนะคะ ส่วนกล่องของขวัญกล่องนั้น <laughs> ฉันจะส่ง J&T โอ้ไม่ใช่ส่งแฟลตตามไปนะ โอเคปะ
อืม
ส่งทิ้งที่อยู่ให้เราด้วยนะคะ ด้วยความที่แบบว่ารีบ รีบก็เลยแบบลืมกล่องนะคะ เราห่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ โอ้ยฉันปลื้มใจปลื้มตัวนี้มานะคะ ขวด โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณเพื่อนขวัญนะคะ ในวันนี้นะ ที่แบบว่าร่วมทริปกับเรามาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเราขวัญจิมาอยู่ฝั่งนี้ เป็นทริปที่แบบว่า โทรมายามใดก็คือได้ไปนะคะ กับขวัญจีตลอดเราบ่ได้พ้อกันมาปีนึงเพราะว่าโควิดเนาะ เดี๋ยวเรารอน้องเตอร์เนาะทีมเรานะคะ ทีมที่ไหนก็ไปมีใจก็พอ เดี๋ยวรอน้องเตอร์นะ เตอร์รีบออกมาจะพาไปเดินป่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลากันตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะกลับแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีทริปต่อๆไป แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ที่ไหนก็ไปมีใจก็พอด้วยนะคะ ขวัญจิสามารถติดตามได้ที่ไหน
<laughs> แล้วแต่ทริป
<laughs> แล้วแต่ทริปนะคะ
ติดตามได้ที่ที่อยู่
ติดตามได้ที่นี่ละกันเนาะ ใครจะติดตามพี่ขวัญจีนะคะ ก็ที่ไหนก็ไปมีใจก็พอนะคะ เราคือแก๊งเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราลากันตรงนี้ก่อนแล้วเราเก็บของแล้วเดินทางกลับบ้าน แยกตัวไผ่ตัวมันนะคะ บ๊ายบาย